วงการไลฟ์ต้องสะเทือนนะครับเพราะตอนนี้ไลน์สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ใครที่อยากไลฟ์สดในไลน์นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องสมัคร Line OA นะครับ Official Account อันนี้คือ Line OA นะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับ Line OA นี้นะครับต้องเก็บลูกค้านะครับ ต้องมีเพื่อนใน Line นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ทุกคนต้องไปเปิด Line Shopping นะครับ ขายของใน Line Shopping นะครับ ตัวนี้นะครับไปที่ร้านค้าของเราเลย และทุกคนต้องสมัครนะครับ การชำระเงินนะครับ ตั้งค่าร้านค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องทางการชำระเงินนะครับ ต้องสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต้อง ดาวน์โหลด Line Shopping Live สดนะครับ Line Shopping Live อันนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ สามารถเชื่อมต่อช่องของเราเองได้เลยนะครับ กดตกลงนะครับ เราสามารถสร้างไลฟ์สดได้นะครับ สร้างไลฟ์สดตรงนี้ กดสร้างไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เลือกร้านค้าของเรานะเราจะไลฟ์กี่โมง ตั้งค่าไลฟ์นะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีไลฟ์สดของ Line นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ วิธีการทำ Line หรือ TikTok นะครับ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ กดต่อไปตรงนี้นะครับ สามารถตั้งชื่อนะครับ ชื่อไลฟ์นี่จะเป็นชื่อที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าคนที่เรา broadcast นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าชื่อนี้เราไลฟ์อะไรอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มรูปนะครับใส่รายละเอียดข้อความนะครับ ข้อเสียของไลน์คือไลฟ์เราเนี่ยจะต้องเสียเงินนะครับสำหรับคนที่ add ไลน์เราเท่านั้นนะครับ ที่เราจะต้อง broadcast ไปหาเขานะ จะไลฟ์ไม่ได้เป็นประจำนะครับ ใครที่สนใจในรายละเอียดของการไลฟ์สดนะครับ หรือการทำ TikTok นะครับ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ